อย่าลืมให้กำลังใจกับทางรายการด้วยการกดติดตามและกดถูกใจให้กับทางรายการด้วยครับ
พระอรหังใหญ่ หลวงปู่เฮียง วัดป่า จังหวัดชลบุรี ปีพ.ศ. 2495 หนึ่งในพิมพ์พระเครื่องยอดนิยมในสายหลวงปู่เฮียงวัดป่า พระเครื่องชุดนี้จัดสร้างขึ้นในยุคต้นเมื่อปีพ.ศ. 2495 นับว่าเป็นพระเครื่องที่มีพุทธศิลป์และมีพุทธคุณสูง มากด้วยประสบการณ์ เมตตาแคล้วคลาดเป็นเลิศ ณ เวลาปัจจุบันนับว่าเป็นพระเครื่องที่หาพบเจอได้ยากอีกหนึ่งรุ่น พระผงครูบาสม วัดเมืองราม จังหวัดน่าน ปีพ.ศ. 2521 ตามประวัติกล่าวไว้ว่าครูบาสมท่านได้ร่ำเรียนวิชากรรมฐานกับครูบาอินตะวัดแสงดาว นอกจากนั้นท่านยังได้ศึกษาวิชาวิปัสสนากรรมฐานจากครูบาอาจารย์ต่างๆ ในส่วนเรื่องวัตถุมงคลท่านทำการจัดสร้างและแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ลูกหามามากมายหลายรุ่น เช่นเหรียญ12 มหาชัย เหรียญชัยมงคล จนก่อเกิดประสบการณ์มากมายต่อผู้ที่ครอบครอง พระสมเด็จงิ้วดำ หลวงปู่ทองดำ วัดถ้ำตะเพียนทอง จังหวัดลพบุรี ปีพ.ศ. 2522 หลวงปู่ทองดำท่านได้ทำการจัดสร้างวัตถุมงคลไว้อย่างมากมาย ทุกรุ่นล้วนมีดีและมากด้วยประสบการณ์ โดยการจัดสร้างวัตถุมงคลของท่านนั้น ท่านใช้สูตรตำราเดียวกับหลวงปู่มุมวัดปราสาทเยอ พระอาจารย์ของท่าน และยังใช้พิธีกรรมนำน้ำมนต์มาแช่ตามแบบของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพี ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของท่านอีกรูปหนึ่งด้วย พระคงหลวงปู่ภูธร หลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่ ปีพ.ศ. 2522 วัตถุมงคลรุ่นนี้หลวงปู่แหวนได้ทำการปลุกเสกไว้ให้ตำรวจภูธรเพื่อพิทักษ์สันติราษฎร์แก่ประชาชน นับว่าเป็นพระเครื่องในยุคแรกและมีจำนวนการจัดสร้างที่ไม่มากนัก โดยปัจจุบันพระเครื่องรุ่นนี้เป็นพระเครื่องที่จัดอยู่ในสารบบวัตถุมงคลของหลวงปู่แหวนที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่ง พระคงหลวงพ่อพุธวัดอินทรีย์ศรีสังวรจังหวัดสุโขทัย หลวงพ่อพุธนั้นท่านได้สืบสายวิชาตำรามาจากหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า วัตถุมงคลรุ่นนี้ท่านได้ทำการจัดสร้างก่อนที่ท่านจะมาจำวัดที่วัดเขาไม้แดงจังหวัดชลบุรี โดยที่ท่านกล่าวไว้ว่าวัตถุมงคลที่ท่านได้มอบให้กับลูกศิษย์ลูกหานั้นเพื่อให้ก่อเกิดประโยชน์แคล้วคลาดปลอดภัย และเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต พระผงประจำวันศุกร์พิมพ์ปางลำพึงหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี พระเครื่องชุดนี้หลวงพ่อจรัญได้ทำการอธิษฐานจิตตั้งแต่ที่ท่านยังจำอยู่ที่วัดพรหมบุรีเมื่อปีพ.ศ. 2496 โดยมีการจัดสร้างและปลุกเสกพิธีใหญ่ มีหลวงพ่อจงแห่งวัดหน้าต่างนอกหลวงปู่สวงแห่งวัดชีป่าขาวเป็นพระเกจิที่ร่วมในพิธีเมื่อจบสิ้นพิธีได้นำพระชุดนี้แจกจ่ายให้กับญาติโยมโดยมีการระบุว่าพระเครื่องชุดนี้มีมากกว่า30พิมพ์ พระคงลำพูนดำหลวงพ่อเกษมสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางปีพ.ศ. 2535 พระเครื่องชุดนี้ผู้จัดสร้างได้นำพระคงกุเก่ามาบดผสมเป็นมวลสารและจัดสร้างเป็นองค์พระชุดนี้และได้นำมาถวายให้หลวงพ่อเกษมช่วยอธิษฐานจิตให้ หลังจากที่มอบให้หลวงพ่อเกษมทำการอธิษฐานจิตแล้วจึงนำพระเครื่องชุดนี้ออกให้บูชาต่อผู้ที่มีจิตศรัทธาและนำปัจจัยทั้งหมดถวายให้กับหลวงพ่อเกษม พระโคงเนื้อดินหลวงปู่ดู่วัดสแกจังหวัดอยุธยาปีพ.ศ. 2520 ในเวลาปัจจุบันวงการพระเครื่องจะทราบกันดีว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่ดู่แห่งวัดสแกนั้นมีค่านิยมที่สูง และได้รับความสนใจจากผู้ที่มีจิตศรัทธา พระเครื่องชุดนี้ได้ทำการจัดสร้างโดยเนื้อดินผสมผงใบลานรวมถึงผงจักรพรรดิที่เป็นผงวิเศษที่หลวงปู่ดู่ท่านได้ทำการเขียนและอธิษฐานจิตไว้ให้โดยในเวลาปัจจุบันเป็นพระเครื่องที่หาพบเจอได้ยากอีกหนึ่งรุ่น ว่านชันหมากพิมพ์น้ำเต้าใหญ่หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันปีพ.ศ. 2510 พระเครื่องชุดนี้จัดสร้างพิธีเดียวกับพระเนื้อว่านสอขอที่มีทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนับว่าเป็นพระเครื่องที่ทรงคุณค่าเพราะกล่าวขานกันว่าหลวงพ่อคล้ายท่านมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งในการอธิษฐานจิตพระเครื่องชุดนี้ให้โดยในงานพิธีพุทธาภิเษกได้นิมนต์พระเกจิอาจารย์ชั้นนำมาร่วมพิธีอาทิเช่นหลวงปู่ทิมแห่งวัดช้างให้เป็นต้น พระคุณแผนพิมพ์ปลุกกุมารหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสปีพ.ศ. 2514 หนึ่งในวัตถุมงคลยุคแรกของหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสเดิมทีพระเครื่องชุดนี้จัดสร้างขึ้นเป็นบล็อกหลังเรียบ และมีจำนวนการจัดสร้างที่ไม่มากนักในเวลาต่อมามีการตกแต่งพิมพ์เพิ่มเติมโดยด้านหลังใช้รูปเป็นยันเสือซึ่งมีจำนวนการจัดสร้างที่ไม่เกิน200องค์มีทั้งแบบฝังตะกรุดและไม่ฝังตะกรุด โดยในสมัยก่อนเรียกว่าพิมพ์พระบล็อกแตกแต่ปัจจุบันเรียกรวมว่าพระเนื้อดินเจ็ดป่าช้า รายการพุทธสยาม Channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอของทางรายการหากมีข้อผิดพลาดประการใดทางรายการกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ